วันนี้นะฮะผมก็จะมารีวิวไม้แบต Astrox 88S Pro ครับผม ไม้ตัวนี้แตกต่างจากไม้รุ่นเก่ายังไง เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะฮะ เอามาเทียบก็จะเป็นตัว 88 Pro กับ 88S สีแดงนะครับ ความแตกต่างอย่างแรกที่เห็นได้ชัดนะครับ ก็คือด้ามจับนะครับ จะมีความยาวที่มากกว่า ประมาณเซนหนึ่งเลยนะครับ นี่นะฮะ อย่างที่2นะครับก็คือ Boost Cap ที่เปลี่ยนไปนะครับ ไอ้ตรงนี้เนี่ยตอนแรกเนี่ยมันเป็นแบบเดี๋ยวแกะให้ดูก่อน แคปของมันก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ ถูกเปลี่ยนใหม่ใน 88 Pro เป็นแบบ Energy Boost Cap Plus นะฮะ ก็จะเป็นแบบนี้ ถ้าใครเคยเห็นในตัวของ 100ZZ เนี่ยก็จะเหมือนกันนะฮะ ความแตกต่างอย่างที่2ก็คือก้านนะครับ ไอตัวเก่าที่เป็น 88S เนี่ยสีมันไอตัวเก่าที่เป็น 88S เนี่ยก้านมันก็จะมีความใหญ่นะครับ ไม่ได้ใหญ่แบบว่าใหญ่เวอร์อะไรนะฮะ แต่ก็เป็นก้าน slim นะฮะ แต่ไอตัว 88S เนี่ยเป็น super slim นะฮะ ก็จะเล็กลงมาหน่อยนึง ก้านที่เล็กที่สุดของตัว Yonex เนี่ยก็คือ Hyper Slim ของตัว 100 นะฮะ ไอตัวนี้เนี่ยก็จะเล็กรองลงมา อีกอย่างหนึ่งนะฮะที่เปลี่ยนไปก็คือหน้าไม้นะครับ หน้าไม้เนี่ยเวลาดูในวิดีโอเนี่ยมันก็จะเหมือนมันคล้ายกัน แต่พอของจริงแล้วเนี่ยตัวนี้เนี่ยนะฮะถูกปรับหน้าไม้ให้มีความกว้างมากขึ้น เพื่อที่จะสามารถตีลูกได้ทุกจุด แล้วก็สามารถส่งแรงได้ดีทุกจุดนะครับ ไอตัวนี้ก็จะเป็น isometric เหมือนกันแต่เป็นรุ่นเก่านะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็น isometric แบบใหม่นะครับ สิ่งต่อมาที่ความแตกต่างนะฮะนั่นก็คือร่องของไม้นะครับ ตัวร่องเนี่ยเขาเรียกว่าไอตัวอะไรนะเป็น frame ของไม้นะฮะ ตัวนี้ก็จะมีการทำตัวเว้าลงไปเพื่อตัดอากาศเยอะมากขึ้นนะฮะ จากเดิมเนี่ยที่ 88S เนี่ยมันจะตัวตัดอากาศจะเริ่มตรงนี้ แต่ว่าของตัว Pro เนี่ยจะไปเริ่มตรง T-joint เลยนะฮะ แล้วก็พวกสีสันเนี่ยนะครับ เรามาดูกันที่ตัวนี้ฮะ สีสันก็ทำออกมาเป็นสีเขียวมรกตแซมกับสีทองนะครับ แล้วก็เบสเป็นสีดำ ลายก็จะเป็นแบบนี้ มีคำว่า Energy Boost Cap Plus นะครับ แล้วก็มีคำว่า Astrox 88S Pro ตัวนี้ก็จะใช้ฟอนต์เหมือนกับของเก่าเลย แล้วก็อันนี้กรวยไม้ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ไม้ก็จะบอกว่าเป็นรหัส อะไร แล้วก็เป็น น้ำหนักแบบไหนกริปขนาดเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น CUG5 นะฮะ แล้วก็หัวไม้ก็จะมีลวดลาย ประมาณนี้ นะครับ ก็ดูดีดูหรูหราพรีเมียมมากๆนะฮะ ซึ่ง Yonex ก็ พยายามปรับปรุงรูปแบบสีมาเรื่อยๆนะฮะ โดยที่ใน Astrox เนี่ยก็มีความสวยงามนะครับ แล้วก็มีลูกเล่นของสีสันที่ดีมากขึ้นนะฮะ ถ้าใครเห็นตรง นี้นะฮะ ก็จะเห็นว่ามันไม่ได้เป็นสีดำธรรมดานะครับ แต่ว่ามันเป็นสีดำประกายมุกนะครับ เวลาโดนแดดเนี่ยก็จะเห็น ไม้ตัวนี้เป็นไม้ 4U น้ำหนักเวลาเราจับเนี่ยเป็นน้ำหนักที่ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะฮะ พอขึ้นเอ็นแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้เปลี่ยนกริปนะฮะ เดี๋ยวจะมาบอกในลำดับต่อไปนะฮะว่าผมพันกริปยังไง พอไปดูรูปทรงรูปลักษณ์ของไอ้ตัวใหม่นี้แล้วนะฮะ ต่อมาเดี๋ยวจะมาอธิบายกันเรื่องของเทคโนโลยีที่ใส่เข้ามา เดี๋ยวนี้เนี่ยไม้แบตเนี่ยถ้าออกรุ่นใหม่มาแล้วไม่มีเทคโนโลยีเนี่ยผมคิดว่า คนก็จะไม่สนใจนะฮะ แต่ว่าถ้าพอมีเทคโนโลยีมาอธิบายให้ลูกค้าได้ฟังเนี่ยก็จะทำให้มันน่าสนใจมากขึ้นนะครับ เริ่มจากเทคโนโลยีแรกนะที่ Yonex ใส่เข้ามา นั่นก็คือ Rotational Generator System นะฮะ ก็เป็นการถ่วงน้ำหนัก ระหว่างหัวไม้ T-joint แล้วก็ตรงด้ามไม้นะครับ ส่งผลให้เวลาเราตบสามารถ บุกได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็สามารถตบได้มากขึ้นนะฮะ หมายว่าตบแล้วก็ยกขึ้นมา แล้วก็ตบซ้ำ ยกขึ้นมาแล้วก็ตบซ้ำได้ ไม้มีความคืนตัวที่ไวมากนะครับ Rotational Generator System เนี่ยส่งผลต่ออะไรบ้างนะฮะ ก็คือพูดง่ายๆคือส่งผลต่อทั้งไม้เลยนะฮะ ตั้งแต่ก้านลงมายันด้ามจับ เพราะว่าทุกอย่างมันสัมพันธ์กันนะ แล้วตรง T-joint เนี่ยมีการใช้วัสดุที่เรียกว่า Volume Cut Resin นะฮะ ก็ประมาณว่าเป็นการใช้เรซินที่น้อยลงนะฮะ แล้วก็มีการกระจายน้ำหนักทั่วไม้ได้ดีมากขึ้นนะครับ อีกอย่างหนึ่งถัดมาก็อย่างที่บอกไปตอนแรกว่าก้านเนี่ยเป็นก้าน super slim นะฮะ แต่ว่า สั้นกว่าตัว 88S อีกนะครับ มีคนถามว่าเอามันไอตัว 88S นี่มันสั้นอยู่แล้วนะ แต่ว่าทำไมพอมาตัวนี้เนี่ยมันสั้นกว่าอีกเหรอคำตอบคือใช่ฮะ มันสั้นกว่าแต่ด้ามมันยาวกว่านะครับ ถ้าดูเนี่ยจะเห็นเลยว่าด้ามมันยาวกว่า ตัวด้ามมันจะยาวกว่าตรงนี้ประมาณเซนหนึ่งนะฮะ ความสัมพันธ์กันระหว่างก้านกับตัวแคปแล้วก็ตัวด้ามเนี่ยมันจะส่งผลอะไรบ้างนะฮะก็คือเท่าที่ผมเข้าใจมานะฮะยิ่งก้านสั้นเท่าไหร่เนี่ยนะไม้จะยิ่งสวิงไวมากขึ้นเท่านั้นแล้วก็ยิ่งก้านแข็งและเล็กยิ่งสามารถส่งแรงจากตัวผู้เล่นเนี่ยไปยังไม้ได้มากขึ้นนะครับสำหรับสิ่งต่อมาที่ปรับปรุงไปนะฮะนั่นก็คือไอตัวหน้าไม้นั่นเองนะครับพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือว่าขยายพื้นที่ที่จะให้ลูกมาตกกระทบนะฮะส่งผลให้สามารถ control ลูกได้ดีขึ้นแล้วก็สามารถทำให้สวิงไม้ได้ไวขึ้นนะครับ อ่ะถัดมาเลยก็คือรูตาไก่นะฮะรูตาไก่เนี่ยตัวนี้เนี่ย ถ้ามองอย่างเงี้ยมันเป็นผมถ่ายวิดีโอมาอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะฮะ และกล้องก็ไม่โฟกัสด้วยโอเคโฟกัสแล้ว ก็สิ่งที่เห็นได้ชัดก็คือรูตาไก่ใหญ่ขึ้นเพื่อที่ว่า จะทำให้ เอ็นเนี่ยสามารถอุ้มลูกได้นานมากขึ้นนะฮะพออุ้มลูกได้นานเนี่ยผลที่ตามมาก็คือสามารถทำให้เราเนี่ย control ลูกได้ดียิ่งขึ้นนะฮะ control ลูกได้ดีขึ้นลูกสามารถอยู่บนหน้าไม้ได้นานมากขึ้นก็เป็นสิ่งที่ผมคิดว่านักแบดหลายๆคนเนี่ยน่าจะต้องการนะฮะเทคโนโลยีตัวนี้แต่จุดสังเกตหนึ่งก็คือ พอเราขึ้นเอ็นไปสักพักเนี่ยตัวเนี้ยตาไก่เราสามารถถอดเปลี่ยนได้นะฮะแต่ว่าถ้าเราเอาตัว อื่นใส่เข้าไปเนี่ยคุณสมบัติเนี้ยมันจะหายไปทันทีเลยนะครับก็ต้องดูว่า Yonex เนี่ยจะมีอะไหล่ตาไก่ให้เปลี่ยนไหมนะฮะก็ประมาณนี้สำหรับเทคโนโลยีที่ใส่มาในไม้นะฮะส่วนอื่นๆเนี่ยก็เหมือนเดิมนะครับเป็นไม้สำหรับเล่นคู่เล่นเดี่ยวแล้วก็เป็นไม้ที่ค่อนข้างจะมีความคล่องตัวสูงมากๆไม้หนึ่ง มาลองดูกันว่าเวลาเราเอาไปตีเอาไปน็อกแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงนะฮะ ยังไงก็ตามไปดูกันที่สนามเลยครับผม หลังจากที่ได้ใช้ไม้ตัวนี้นะฮะผมก็จะมาเล่าความรู้สึกให้กับเพื่อนๆได้ฟังนะฮะก็มันมีทั้งความรู้สึกที่เซอร์ไพรส์แล้วก็เป็นความรู้สึกที่แปลกๆนะฮะ อย่างแรกเนี่ยที่เซอร์ไพรส์เนี่ยก็คือว่าไม้ตัวนี้เนี่ยไวมาก ไวเทียบเคียงกับ BF12 ได้เลยอาจจะมากกว่าด้วยซ้ำนะครับแล้วอีกอย่างก็คือก้านเนี่ยเป็นก้าน super slim แล้วมันเด้งดีมากแล้วก็นุ่มมากๆเวลาใช้เนี่ย คือชอบเวลาลูกโชยมาแล้วเราตีนะเพราะว่ามันเหมือนมันนวดมือนวดแขนเรามันแบบ มันนุ่มนะฮะแล้วก็เวลาลูกหยอดลูกตัดลูกเซฟอะไรอย่างเงี้ยก็ทำได้ดีคืออยากจะบอกว่าลูกพวกนี้ ส่วนหนึ่งก็มาจากตัวผู้เล่นเองด้วยนะฮะใครที่มีพื้นฐานแบตที่ดีหรือว่าใครที่พอจะมีพื้นฐานเนี่ยเขาก็จะรู้วิธีการส่งพลังวิธีการออกลูกว่าจะออกยังไงยังไงอะไรเงี้ยไม้แบตเนี่ยมันก็เป็นแค่องค์ประกอบหนึ่งเท่านั้นนะฮะแต่ตัวนี้เนี่ยถ้าคิดว่าใครที่มีพื้นฐานเนี่ยก็จะตีได้ดีเพราะว่าไม้มันไวแล้วก็ไม้มันค่อนข้างที่จะตอบสนองต่อแรงเราได้ดีมากๆนะฮะอย่างที่เคยบอกไปว่าไอ้ตัว กรวยกับตัวก้านเนี่ยมันสั้นนะฮะแล้วก็ทำให้เวลาเราส่งแรงไปเนี่ยมันส่งไปถึงตัวไม้ได้ไวนะฮะส่วนข้อเสียที่เจอก็คือลูกตบเนี่ยพลังมันหายไปจาก 88S ธรรมดานี้พอสมควรเลยนะครับ ไอ้ตัวนี้ก็สำคัญนะฮะเวลาใครเล่นเนี่ย ก็ลูกตบเนี่ยก็ถือเป็นลูกที่ตีสนุกนะฮะเวลาลูกโด่งมาแล้วก็ใส่เข้าไปเต็มแรงแต่ไม้ตัวนี้ถ้าสมมุติใส่ไป100เนี่ยมันอาจจะออกมาสักประมาณ 70-80 นะฮะแต่ถ้าเป็น 88S ธรรมดาเนี่ยนะฮะใส่ไป100มันอาจจะออกมา 90 ถึง 100 อะไรเงี้ยนะเท่าที่ความรู้สึกที่ผมเคยใช้มานะฮะอันนี้ก็อาจจะเป็นเพราะตัวผมเองเพิ่งได้มาใช้ไม้ตัวนี้ด้วยนะครับถ้าได้ใช้ไปนานๆเนี่ยก็อาจจะเข้ามือหรือว่าแบบ เข้าใจมันมากขึ้นนะฮะ ส่วนความยากง่ายในการใช้เนี่ยตัวนี้เป็นไม้ก้านสั้นถ้าใครเคยใช้ไม้ก้านสั้นมาก่อนก็ไม่มีปัญหาอะไรเลยฮะสามารถเอามาใช้แทนที่ได้เลยนะครับแต่ว่าถ้าใครไม่เคยใช้ไม้ก้านสั้นมาก่อนเนี่ย แนะนำว่าอย่าเพิ่งคิดว่ามันตีไม่ดีเพราะว่าครั้งแรกๆที่ใช้เนี่ยมันไม่เข้ามือเลยมันจะให้ความรู้สึกว่าอึดอัดตียากตีช้าตีไม่แรงนะฮะ แต่ถ้าเข้ามือเมื่อไหร่เนี่ยโคตรดีเลยฮะตัวนี้ส่วนคนที่กำลังคิดว่าจะซื้อไม้นี้นะฮะ ถ้าสมมุติว่ามี 88S อยู่แล้ว ผมคิดว่าไม่จำเป็นต้องอัปเกรดมาเป็นตัวนี้นะฮะ เพราะว่าใช้ตัว 88S ธรรมดาเนี่ยก็ดีอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าใครกำลังจะหาซื้อ 88S ผมว่าเพิ่มเงินอีกหน่อยนึง มาซื้อเป็น 88S Pro เนี่ยจะดีกว่านะฮะ เพราะว่าสิ่งที่ 88S เคยมีมันมาอยู่ในตัวนี้หมดแล้วนะฮะ ซึ่งมันดีกว่า 88S เยอะมากนะฮะ ขาดแค่เรื่องลูกตบลูกเดียว แต่มันก็อยู่ที่เราแหละฮะ ถ้าเราเล่นได้คล่องมือแล้วเนี่ย ผมคิดว่าไม้ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นไม้ไม้หนึ่งที่ค่อนข้างที่เป็นอาวุธที่ดีได้เลยนะฮะ ใครที่ตีคล่องมือแล้วนะฮะ ไม้ตัวนี้เนี่ยก็เป็นไม้ที่ดีสุดๆเลยนะฮะ แล้วก็คิดว่าอีกอาทิตย์ 2 อาทิตย์ที่ Yonex ไทยจะนำเข้ามาเนี่ย ก็คิดว่าน่าจะหมดไวมากๆแน่นอนตัวนี้ เพราะมันดีครับสำหรับวันนี้ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับ ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะฮะ ขอบคุณสำหรับผู้ติดตามและผู้ชมทุกคนครับผม วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ